อัปเดตข่าวพ่อใหญ่นิดนึง คือตอนพ่อใหญ่กลับมาเนี่ย ก็สงบไปอยู่พักนึงนะ พอครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ย ไฟไหม้เลยเธอ <laughs> กลุ่มแก๊งเสื้อหลากสี เขาก็มีการไปชุมนงชุมนุมอะไรกันนะนะ เออ คุณหมอตุลเขาก็บอกว่า ไอ้ภาพที่ห้อมล้อม แล้วก็พาคุณทักษิณเนี่ย เข็นรถเตียงมาเนี่ย อันนั้นก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่เลย เป็นเอ่อการแสดงชุดใหญ่จกตาคนไทยต่างๆนานา ซึ่งเราก็ไม่ติดหรอก คือปกติเวลาเข็นหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ก็ไม่ได้ใช้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ได้ อาจจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรหรือเปล่า เหมือนเวลาเราไปตามจุดต่างๆในโรงพยาบาลอะ ไปสแกนไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือหมอไม่ต้องเดินตามไปก็ได้ หรือหมอเดินตามไปห่างๆ หรืออะไร เฟรมมันอาจจะมีนะ อันนี้เราก็เรื่องหนึ่ง กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากรรมาธิการเขาก็ไปที่ชั้นสิบสี่อะนะ แต่ว่าเราชอบนะไปอะ เพราะอะไรรู้ไหม อย่างน้อยเนี่ยกรรมาธิการเขาบอกเลย ของงบนายกไปซ่อมกล้องวงจรปิด คือไม่ได้มาเสียตอน ตอนคุณทักษิณไปนะ คือมันเสียมาห้าปีแล้วค่ะ เอาเงินให้โรงพยาบาลตำรวจนิดนึง ของเงินนายกให้ไปซ่อมกล้องที่โรงพยาบาลตำรวจ อันนี้ก็เห็นด้วยไปซ่อมซะ ประเด็นที่สองคือว่าเดี๋ยวคุณทักษิณเขาจะไม่อยู่แล้วโรงพยาบาลตำรวจอะ เพราะว่ากฎระเบียบราชทัณฑ์ก็คือคุมขังนอกเรือนจำ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านไปติดกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้าน ทางกรมราชทัณฑ์เขาก็จะสอดส่องดูแลนะ ทีนี้ทางกรรมาธิการเนี่ยเขาก็ไปถามหัวหน้าพยาบาล ว่าหัวหน้าพยาบาลเจอคุณทักษิณหรือเปล่า เออ อันนี้น่าสนใจ หัวหน้าพยาบาลบอกหัวหน้าพยาบาลเป็นหัวหน้าค่ะ ไม่เจอค่ะ แต่พยาบาลน่ะเจอ พยาบาลเขาก็บอกว่าเขาก็เจอคุณทักษิณ คุณทักษิณป่วยจริงค่ะ คุณทักษิณป่วยจริง พยาบาลดูแลอยู่ แล้วพยาบาลเขาก็บอกว่า อ๋อ ญาติเขาไม่ค่อยมาเยี่ยม ไม่ ไม่ค่อยมาเยี่ยมกัน ปล่อยให้คุณทักษิณเหงาๆนิดนึง ก็คือเรื่องของเรื่องอะ ไม่ ไม่ไปเยี่ยมเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก บุกเข้าไปเป็น วี ไอ พี ไปไม่รู้เวล่ำเวลา อะไรมันดราม่าเธอ นะ ซึ่ง เอ่อ เรื่องราวครั้งนี้เนี่ย ถามว่าไปชุมนุมกันนู่นนี่นั่นมันจุดติดไหม มันจุดไม่ติดเธอตอนเนี้ย คือบ้านเมืองมันเหนื่อยกับการชุมนุมมาพอแล้ว คือประชาชนหลาบจำแล้วไง เอาไปชุมนุมแล้วก็สุดท้ายก็คือยิงยาวไปเลย ทุกคนต้องหยุด หยุดชุมนุมก่อน คือถ้ามันไม่สุดๆจริงๆ ก็ไม่มีใครออกไปชุมนุมมาเธอ เคสของคุณทักษิณเนี่ยมันก็คือ ก็เท่านั้นนะ เดี๋ยวทุกคนก็รู้อยู่ว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่เขาก็ เขาก็ออกมาแล้วนะ ตามนี้